เรามองตั้งแต่จุดที่มันกว้างที่สุดของ บิตคอยน์ เนี่ยผมว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่ระหว่างทางเนี่ยเวลาเราซูมเข้าไปมันก็จะเป็นอย่างนี้เวลาเราซูมมันจะขึ้นลงแรงแต่พอเวลามันผ่านไปแล้วเราซูมออกมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่า บิตคอยน์ จริงๆมันก็จะเป็นกราฟขึ้นมาแบบนี้คุณค่าของมันก็คือเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
ถ้าเรามองถึงในยุคแรกๆที่พี่ต้นหอเข้ามาในตลาดกับณวันนี้อะค่ะ ปัจจัยมันเปลี่ยนไปเยอะไหม ปัจจัยที่เข้ามามีผลกระทบต่อการเคลื่อนไหวของราคาบิตคอยน์
คือถ้าเรามองแบบเจาะไปแต่ละอีเวนต์เนี่ยโอเคแหละมันก็มีปัจจัยใหม่ๆเข้ามาแต่ในความเป็นจริงถ้าเรามองตลอดอายุเรามองตั้งแต่จุดที่มันกว้างที่สุดของ บิตคอยน์ เนี่ยผมว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงจุดประสงค์ของมันก็ค่อนข้างชัดเจนนะว่ามันต้องการเป็นเครื่องมือหนึ่งที่สามารถเป็นเงินที่สามารถใช้จ่ายได้รักษาอำนาจได้อะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่ามันไม่ได้มีปัจจัยอะไรมาเปลี่ยนแปลงมาเลยแต่ระหว่างทางเนี่ยเวลาเราซูมเข้าไปสมมติเราซูมเรื่องของราคามันก็จะเป็นอย่างนี้เวลาเราซูมมันจะขึ้นลงแรงแต่พอเวลามันผ่านไปแล้วเราซูมออกมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่า บิตคอยน์ จริงๆมันก็จะเป็นกราฟขึ้นมาแบบนี้คุณค่าของมันก็คือเติบโตขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นในมุมผมมาจริงๆถ้าเรามองเรื่องของ บิตคอยน์ เนี่ยเรามองแบบระยะยาวไปเลยมันมีเครื่องมือหนึ่งที่สามารถโฮอำนาจในการซื้อได้ในระยะยาวเราสามารถซื้ออะไรเก็บไว้ก็ได้นะราคาขึ้นหมดทุกอย่างเช่นยกตัวอย่างไข่ไก่จากสลึงหนึ่งขึ้นเป็น5บาทคือจริงๆเราเก็บอะไรก็ได้จริงๆคนเราต้องการอาหารเพื่อความอยู่รอดใช่ไหมเราเก็บอาหารก็ได้แต่มันเสียไงแปลว่าจริงๆเราต้องหาเครื่องมืออะไรที่มันสามารถอยู่ได้ในระยะยาวและมีต้นทุนในการเก็บที่ต่ำพอมันระยะยาวมันจะต้องไม่สึกหรอได้สมมติเวลาผ่านไปเนี่ยเครื่องมือชิ้นนี้มันจะต้องไม่หายไปทีละหน่อยมันจะต้องคงอยู่อย่างเช่นทองคำบิตคอยน์หรืออะไรก็ตามเนี่ยจริงๆแล้วคอนเซ็ปต์มันมีแค่นี้เพราะฉะนั้นมันมี choice เลือกไม่เยอะมากอย่างหลายๆคนก่อนหน้านี้ที่จะมีเรื่องของบิตคอยน์เนี่ยหลายๆคนก็เก็บที่ดินเพราะว่าที่ดินเนี่ยสามารถทำกินได้แต่คราวนี้ก็แล้วแต่ใครจะเก็บในมุมผมอะสินทรัพย์มั่งคั่งที่เป็นที่ดินอสังหาเนี่ยใน gen ของเราของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าเรามาช้าเกินไปเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องหาอะไรที่มันตรงกับ gen เรานิดหน่อย บิตคอยน์ ก็เป็นตัว choice ที่ดีหรือถ้าเกิด บิตคอยน์ มันดูไม่ตรงจริตมากอะทองคำก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแต่ว่าขออนุญาตดอกจันไว้นิดนึงการโฮระยะยาวเนี่ยบางทีเราต้องดูทิศทางด้วยคำว่าระยะยาวของ บิตคอยน์ เนี่ยผมมองยาวเลยเป็นหลายร้อยปีใช่ไหมแต่ทองคำเนี่ยคำว่าระยะยาวเนี่ยอาจจะอยู่ราวๆสัก30ปีดูก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเทคโนโลยีที่จะสามารถสร้างตัวทองคำได้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นอย่างรุ่นเราเนี่ยการที่จะบอกว่าเก็บทองไว้ให้ลูกเนี่ยยังพอเป็นไปได้แต่ถ้าเกิดบอกเก็บทองไว้ให้หลานเลยเนี่ยต้องมานั่งคิดแล้วว่าเอ้ยอนาคตเป็นยังไงเพราะว่าทองคำเริ่มไม่แน่นอน